สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวที่พักสำหรับกางเต็นท์อยู่ที่คลองเก้านะฮะ ธัญบุรี ตรงนี้ชื่อพายอารมณ์หนองเสือนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา จะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ มีบ้านพักให้ มีท่าน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้า ช่วงหน้าหนาวเนี่ยบรรยากาศดีมาก ถ้าใครสนใจจะมาแคมปิ้งส่วนตัวก็เชิญได้นะครับ อันนี้ก็ทางเข้า เข้าได้สองทางนะครับ อยู่คลองเก้าหนองเสือ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ที่พักตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่พักสำหรับส่วนตัวเป็นกลุ่มสำหรับเพื่อนๆมาคณะเดียวนะครับ เป็น private มากางเต็นท์กันได้ บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ช่วงตอนเย็น ข้างๆก็จะเป็นทุ่งหญ้านะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย อันนี้ทางด้านซ้าย ไกลๆนู้นก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่นะครับ ด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็นท่าน้ำ เป็นทะเลสาบ เนื้อที่น่าจะสัก หกสิบ ไร่อะครับ สำหรับใครที่มาพักที่นี่เนี่ย ก็เหมาะที่จะมากางเต็นท์มาแคมปิ้ง ทำอาหารกันเป็นส่วนตัวเป็นครอบครัวนะครับ สักสี่ห้าคนอะไรเงี้ย แล้วก็มาเล่นกีฬาทางน้ำกัน อันนี้จะเป็นตัวบ้านนะครับ มาเล่นกีฬาทางน้ำก็จะมีพายเรือ หรือเล่นซับบอร์ด บางคนก็เอาเรือใบมาเล่น นี่ครับท่าน้ำ อันนี้เป็นทางขึ้นบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่าน้ำกัน อันนี้ก็จะมี มีแพ สำหรับนั่งเล่น นะครับ พายเรือเล่นได้ครับ หรือใครจะมีเจ็ตสกีเอามาเล่นก็ได้ บรรยากาศดีครับ น้ำนี้นิ่ง สงบ เรามาดูความใสของน้ำกัน เห็นไหมครับ ว่ามันใสขนาด ใสขนาดไหน บรรยากาศดีครับ ในช่วงเย็นๆนี่จะมี นกเป็ดน้ำนี่เป็น เป็นพันๆตัวเลยครับ บรรยากาศ เวิ้งน้ำนี่สุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวเราขึ้นมาบนแพกันครับ ให้ดูตัวบ้าน จากบนแพ อันนี้เราอยู่บนแพนะครับ บรรยากาศดีครับ ใครๆที่มี โปรแกรมที่จะไปแคมปิ้ง ช่วงหน้าหนาวเนี่ย มีที่นี่ที่ผมแนะนำเลยครับ พายอารมณ์ หนองเสือ นะครับ ค่าเช่าก็ไม่แพงครับ ตอนนี้ยังไม่มีห้องน้ำกำลังจะ ดำเนินการทำห้องน้ำ ให้ดู วิว วิวน้ำ เป็นไงครับ อากาศดีครับ ลมเย็นสบาย จะมาเล่นกีฬาทางน้ำจะมา พายเรือหรือจะมาอะไร เดี๋ยวเรา เข้าไปดูข้างในกันครับ ที่พักก็เป็นแบบ อยู่แบบ ต่างจังหวัด แบบคลาสสิก บ้านๆนะครับ ตัวบ้านนี้ติดน้ำเลยครับ น้ำอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงนั้น น้ำมาถึงนี่ นี่บันไดขึ้นบ้าน ขึ้น ตัวห้องนี่จะเป็น เอาไว้พักผ่อนชั่วคราวนะส่วนมากก็ น่าจะมากางเต็นท์กัน อันนี้จะเป็นระเบียงไว้นั่ง นั่งริมน้ำ อันนี้จะเป็นภายในห้องนะครับ น่าอยู่ครับ บรรยากาศดี รายล้อมด้วยธรรมชาติ อันนี้เป็น บันไดวน สองขั้น ขึ้นไป ดูระเบียงหน้าห้อง อันนี้เป็นภายในครับ ก็เป็นห้องธรรมดาเนี่ยครับ มองเห็นวิวด้านนอก เช้าตื่นมา ด้านนี้ก็ติดทุ่งหญ้า ด้านนี้ก็ติดน้ำ อากาศดีครับ ลมพัดรอบทิศ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีใครมีอะไรสอบถามก็ ลงไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าจะจอง หรือจะ search หาแผนที่ก็ดูใน Google Map นะครับ พิมพ์คำว่า พายอารมณ์หนองเสือ ก็จะขึ้นมา หรือใครสนใจ จะเช่า เป็นรายเดือนเอาไว้ทำกิจกรรมอะไร ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศสบายๆ ฝั่งตรงข้ามก็จะ เป็นชาวบ้านปลูกพืชปลูกผักกันนะครับ ทำเกษตรกัน แถวนี้จะมีแต่ทำเกษตรกัน มาดูตัวบ้านกันอีกที ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่เรียบร้อยดีครับ เก็บอีกนิดๆหน่อยๆ ทำห้องน้องห้องน้ำก็ใช้ได้แล้วครับ เพื่อนๆสนใจก็ ทักเข้ามานะครับ ราคาพิเศษครับ คืนละห้าร้อยบาท ช่วงเปิดตัวสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกด ถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ